ครับหลวงพ่อครับกราบเรียนถามอย่างนี้ครับว่าตอนที่พายุพังถล่มโดมพระนอนลงมา วันนี้เห็นบอกว่ามีทีมช่างเนี่ยได้ทำการรื้อถอนตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างและจะมี
จ้ะ
ขั้นตอนในการดำเนินการอย่างไรต่อไปบ้างครับ
โอ้ตอนนี้นะเจริญพรนะญาติโยมแล้วก็เจริญพรโยมพลคนข่าวด้วย ที่นี่ก็การรื้อถอน เมื่อนี่นะต้อง เขาเรียกว่าประมูลงานประมาณ200,000 กว่าๆแหละแต่ว่าคดูงานหน้างาน ก็ คงจะประมูลเพราะว่าชาวบ้านเราคงทำไม่ได้ต้องให้ช่างที่เขามีความรู้มาทำประมูลที่นี่ ปัจจัยที่โยมได้ช่วยกันมานะมันก็ได้ก็ ประมาณ 400,000 กว่าๆเนาะก็อาตมาส่วนหนึ่งก็
ครับ
200,000 กว่าแต่ก็คงไม่พอ ช่างที่เราจะทำเนี่ยประมาณ4 ล้านกว่าโยมเนี่ยที่จะถึงเนี่ยที่ก็อยากบอกบุญไปกับญาติโยม นะที่ตอนนี้รื้อถอนเสร็จ ก็จะหยุดจัดงานก่อนคือจัดประจำปีคืองานบวชบรรพชาอุปสมบทประจำปีนะปีนี้ก็ได้นาค10 กว่านาคเนี่ยตอนนี้ก็แล้วจากการบวชนาควันที่16ก็จะเริ่มยกเลยนะยกใหม่นะทีนี้ก็อยากบอกบุญไปยังญาติโยมตอนนี้ก็ ตอน วิหารล่มหรือว่าพายุพัดพังก็ได้มาทำข่าวให้โยมได้รู้ทราบแต่ตอนนี้ได้ทำการรื้อแล้ว พอโยมทุกคนได้ร่วมช่วยกันอาตมามาเนี่ยคนละเล็กละน้อยอะไรมากมายเนี่ยก็ได้เป็นปัจจัยถือว่ามากพอสมควร แต่มากมันก็เพราะว่าวิหารหลังนี้มันกว้างประมาณ48 เมตรยาวประมาณ42 เมตรโยม มันใช้เงินมากพอสมควรที่จะปกมุงบังพระนอน ของเราเนี่ยจะไปคู่กับ ศาสนาของเรานี่แหละจนกว่าจะถึงเขาเรียกว่าที่สุดถ้าเราไม่มุง มันก็ดูไม่ค่อยสวยงามโยมเพราะฉะนั้นแล้ว อาตมาก็ตัดเตรียมหลายอย่างนะตอนนี้ก็ยกเสาเพิ่มขึ้นมาอีก ได้ไป หาเสาไม้เข้ามาก็ใช้เงินก็เป็นแสนโยมเพราะเอาเสาต้นใหญ่ๆมาตั้งประดับแถวกลางเนี่ยหาให้ทางโยมช่วยกันเนี่ยก็ขอบอกบุญไปยังญาติโยมนะโยมเด้อ ทุกคนทุกท่านพอทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็มาร่วมกันช่วยกันอนุโมทนาก็เป็นบุญเป็นกุศลแหละนะทุกบาททุกสตางค์อาตมาก็จะใช้ปัจจัยของโยมให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะประโยชน์ในทางพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นขอเจริญพร โยมถวายช่วยมาแล้วก็ดี เนี่ยที่มีจิตศรัทธาที่จะช่วยก็ดีหรือไม่ช่วยก็ดีที่มีจิตศรัทธาขอญาติโยมทุกคน เนี่ยที่มาร่วมสร้างวิหารพระนอนหรือว่าพระอังคารเนี่ยที่นอนเนี่ยเขาเรียกว่าปรางทลินทลาหูเนี่ยเขาเรียกปรางปราบมารหรือปราบยักษ์นะที่มีมิจฉาทิฏฐิตรงนี้เนี่ยเขาว่าญาติโยมเจริญนะด้วยอายุวรรณะสุขะภระ ปฏิภาณธนาสารสมบัติโยมคิดถึงหนึ่งประการใดที่โยมได้นึกได้คิดที่ได้ปรารถนา ขอญาติโยมนะที่ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกโยมด้วยเถิด